ลือสนั่นดาราสาวลูกครึ่งคนนี้เตรียมเป็นตัวแทนภูเก็ตชิงมง MUT สองพันยี่สิบสี่ แล้วล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ถูกจับตาไม่น้อยค่ะ หลังมีข่าวลือว่า ซูริซูซาน่า เรโน นางแบบและนักแสดงลูกครึ่งไทยอเมริกันฝรั่งเศสในวัย สามสิบสอง ปี จะถูกแต่งตั้งเป็น MUT ภูเก็ต สองพันยี่สิบสี่ เป็นตัวชิงมงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สำหรับซูริซูซาน่า เรโน ปัจจุบันเป็นนักแสดงอิสระมีผลงานโฆษณาจำนวนมากค่ะ ทั้งในและต่างประเทศ เข้ามาเป็นนักแสดงในช่อง สาม เดี๋ยวเริ่มจากการเป็นนักแสดงรับเชิญในละครหลายเรื่อง และเริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นค่ะ ด้วยการรับบทเป็นคลาร่า ในเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะ